สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ PPATTAYANIRAN นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับ
เห็ดผึ้งเขาเรียกเห็ดอะไรวะเห็ดตับเต่า
เห็ดอะไรนะฮะ
เห็ดตับเต่า
อีสาน
อีสานเรียกเห็ดผึ้ง
อีสานเรียกเห็ดผึ้งนะครับคุณผู้ชมครับแล้ว
อ่าภาคกลางเรียกเห็ดตับเต่า
ภาคกลางเรียกเห็ดตับเต่า
โลละสองสามร้อยนะ
โลละสองสามร้อยไปอย่างนั้นนะครับอันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติปะ
อ่า ขึ้นเองไม่แล้วมันมีนี่อยู่เวลาเราตัดเราก็ตัดไอ้ตีนมันติดตัดรากมันลงมันก็ออกอีกเนี่ยหลายโลดอกเลยอีกสักสองหรือสามวันดอกอย่างนี้นี่พ่อโบ้
มีเชื้อไหม โอ ย
ถามว่ากินเป็นไหม
โอ้ยต้องลองแล้วครับงานนี้นะครับเห็ดตับเต่านะครับ
เอาไปแกงแกงแค่แกงเปิดก็ได้แกงแบบอีสานน่ะ
โอ้ยเห็ดอันเดียวในแกงได้หนึ่งหม้อเลย
นี่อันนี้เพิ่งออกยังเล็กอยู่เดี๋ยว
อันนี้เพิ่งออกนะครับ
เดี๋ยวโตนี่มีทางนี้อีกนี่
อ่าเดี๋ยวไปดูอีกทางหนึ่งนะครับมีวอกอ่ามีโอเค
ขึ้นอีก
นี่นะครับโอ้ยมันขึ้นมันขึ้นนี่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 เว
ปีนี้ปีนี้ขึ้นเยอะ เห็นไหม
โอ้โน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 
หนองนาเสร็จกันนะล่ะ
โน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 
นะ
อยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละ
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ยนี่ครับเห็ด
เดี๋ยวตอนน้ำโตเต็มที่ดิ
เห็ดตับเต่าใช่ไหม
เออเห็ดตับเต่า
ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้าบ้านนา
คนอีสานให้เรียกเห็ดผึ้ง นี่นะ
อ๋อ
นี่นี่
อ่า
นี่
เห็ดอะไรอีกอันหนึ่งนะก่อนนั้นเห็ดอะไรนะ
เห็ดเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งอีสานเรียกเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง อีสานบ้านเฮ้าเห็ดผึ้งเด้อครับเด้อ โอ้ยเขมรไม่รู้อะไรนะครับผมก็บอกฮู้เนาะ นะแต่นี่ได้ ช่วงนี้ก็บอกมีคลิปนำมาเจอนี่ก็ให้ใครดูนะคลิปนะขึ้นนะครับเห็ดตับเต่านะครับ
บนโขดนี่ไม่ไม่ออกมาออกแต่โคนนี้
อ่า น่ะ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 โอ้ มันออกมันเคยออกไหม
ออกออก
ประจำ
อ๋อออกประจำ
ออกสองสามปีแล้วเออ
นกนกมันเอามาทิ้งเอาไว้ดิ
อ๋อ
แต่เวลา
เราไม่เคยปลูกแต่นกมันคงคาบมา
เวลาเรา ตัดตัดแล้วเราก็ตัดตัดรากมันก็มีเชื้ออยู่อีกเดี๋ยวก็ขึ้นอีก
อ๋อนะครับอันนี้เขาตัดกินไปหลายเที่ยวแล้วนะครับเที่ยวนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตจองซะแล้วนะครับ
ถามว่ากินเป็นไหมแกงใส่ยอดมะขามอ่อนอร่อยสุดยอด้
โอ ยที่สวนก็มีนะครับแต่ตอนนี้ยังเด็ดไม่ได้ใช่ไหม
ยังยังอีกสักสองหรือสามวันให้มันโตเต็มที่ก่อน
เอาโอเค
สีมันจะเปลี่ยนเข้าฝ่ามือเรา
นะครับ
บอนใหญ่
อ๋อเขาบอกให้บานใหญ่ก่อนนะครับอันนี้วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเห็ดตับเต่าหรือเห็ดผึ้งกันก่อนนะครับ
เดี๋ยวหน้าบ้านเขาปลูกแฟงแตงถั่วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสองสามวันผมผมจะมาดูเห็ดตรงนี้นะครับว่าจะบานใหญ่หรือเปล่านะครับ
ใหญ่ใหญ่แน่นอน
เดี๋ยวจะได้เอาไป เอาไปทำแกงเปรอะแกงอีสานบ้านเฮา เนาะนี่นี่ตัวนี้หนึ่งนะครับไล่ดูนะครับสองสาม สี่ห้าตอนนี้เห็นเห็นขึ้นตรงนี้คือห้า
ตอนนี้สาม
อ่าใช่ใช่อันนี้โคนต้นอะไรเนี่ยตรงนี้
มะขามป้อม
อ๋อมะขามป้อมต้นใหญ่มากๆนะครับ โอ้ยเนาะ
ต้องคอยระวังหมาไม่ให้หมามา
นี่นะครับ
เห็ดใส่
เห็ดผึ้งนั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับแม่น้องพลอยนะครับนี่ให้ความรู้กับพีพัทยา
เลยมาเห็นอยู่สองวันแล้วก็เลยว่าเออ
เนาะนี่คือเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองสามวัน
สองวันมาดู
ก็จะมา
ใหญ่กว่านี้
ไม่ ไม่ใช่มาดูแล้วครับมาเก็บไปกินเลยครับนี่ <laughs> โลละสองสามร้อยนะครับช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้นะครับคงไม่มีตังค์ไปซื้อนะครับต้องมาขอไปกินแล้วนะครับ
<laughs> หายากไม่ค่อยมีขายตลอดหรอก
เออใช่ใช่นี่นะครับคือเห็ดตับเต่านั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ต้องไปต่างจังหวัดถึงจะมีนานๆถึงจะไปตลาด
สวัสดีครับ